โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหใจเย็นๆ Swiftie Craftmer โดนรุมอ้าว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้อ้าว <laughs> สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Blue Skin เองนะคะทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่ารวมทุกอย่างครบวงจรว่าจะเป็นมินิเกม Survival Skyblock นะคะทุกคนนี่เลยก็จะมี Survival เอ่อ The Pit ก็จะเป็นแบบว่าให้เราไป พี วี พี กับเพื่อนได้นะคะ แล้วก็จะมี Skyblock Kit พี วี พี Skywar นะคะ แล้วก็มี Duel ด้วยนะคะทุกคน โอเค ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปดูกันที่หน้าของ Survival กันก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ <laughs> ยังไงก็จะมีแบบว่าไปต่างๆใช่ไหมเดี๋ยวเราไป Survival เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ Story ดีกว่าปะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาโผล่กันที่หน้า spawn ของ Survival กันแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปทัวร์กันเลยดีกว่านะคะ เข้ามาตอนแรกก็เจอกับ How to play วิธีการเล่นเบื้องต้นนี่คือวิธีการเล่นเซิร์ฟเบื้องต้นโปรดอ่านโอเค กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำสั่งเบื้องต้นสามารถทับ fly ทับ set home ทับ free แล้วก็ทับ shop ทับ ที พี เอ ได้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ warp ใช่ไหมก็ทับ warp ทับ quest อ่าแล้วก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะคะ เป็นทับ เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองโอเค มาไปกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เป็นออนไลน์เอ่อ reward นะคะ มากดไปเดี๋ยว <laughs> มีใครมายืนช้อนอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมีสองคนเนี่ยกดไปค่ะ แล้วก็จะได้ของออนไลน์นะคะ ซึ่งก็สามารถมารับได้อีกทีนึงอีกสองวันข้างหน้านะคะ ทุกคนก็จะประมาณนั้นแหละ <laughs> ต่อไปลงไปต่อดีกว่า อุ้ยตรงนี้คืออะไร คือยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์คำแนะนำของเซิร์ฟเวอร์ Survival บอกตีมอนสร้างบ้านทำ quest เซิร์ฟเวอร์นี้เข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสิบสาม นะคะ เอ่อแนะนำเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ขึ้นไป โอ้โห ตอนนี้บุ๋มมาเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด เพราะว่า <laughs> กลัวแบบอันนี้มันบั๊กไง ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้า หนึ่งจุดแปด อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ โอเค ไปค่ะ อือหือหน้า spawn ตรงนี้ก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้คือ teleport ใช่ไหมกดเข้ามาก็จะเจอกับ warp สร้างบ้านหนึ่ง สร้างบ้านสอง สร้างบ้านสาม แล้วก็มี warp สนามประลองนะคะ นรก <laughs> warp บอส แล้วก็ฟาร์มสัตว์นะคะ แล้วก็จะมี warp donate โซน quest นะคะแล้วก็ dungeon ล่า monster โอเค ก็ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้บุ๋มอาจจะดูพูดแบบเร็วๆแปลกๆหน่อยก็คือบุ๋มมาอัดคลิปดึกนะคะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยที่นี่มี เอ็น พี ซี ด้วย อ๋อ เป็นของกิจกรรมใช่ไหมอ๋อ เป็นอ๋อ event card ถ้าหากแบบว่าเราทำกิจกรรมแล้วก็เอามาแลกใช่ไหมแล้วก็จะได้เป็นสิ่งนี้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตรงนี้เป็น Player Market นะคะ ทุกคนก็สามารถมาขายของที่เราหามาได้นะคะ นี่เลย ก็จะมีวิธีการเปิดหน้าต่างตลาดโลกนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้เลย อ่ะ เราไปกันต่อ บุ๋มรู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วมากเลยตอนนี้คือมันดึกนะคะ <laughs> แล้วบุ๋มแบบไม่เหมือนเดิมอะเออ ตัวนี้คืออะไรอะ fast chat อ๋อ จะมีแบบว่า อือหือเดี๋ยวนะทำไมบุ๋มลอย <laughs> อยู่ดีๆบุ๋มก็ลอย <laughs> เฮ้ย fast chat ก็คือจะหากไอเทมนี้ได้จากการพิมพ์เร็วๆนำไปใช้แลกไอเทมได้ ก็จะมีกิจกรรมแบบเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนให้แบบร่วมสนุกกันได้เนาะก็เป็นการพิมพ์เร็วนั่นเอง <laughs> มาเราไปโซนนี้กันต่อแล้วกัน ฝั่งนี้จะมีอะไรคะเนี่ย คือตอนนี้บุ๋มลนมากเลยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ทำไมกันนะอุ้ยตรงนี้เป็นไม้เพชรนะคะ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับพวกเอ่อสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ นี่เลยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งเราอุ้ยเอา diamond มาแลกได้ มาแลกเป็นเชือกจับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อ ตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย เป็นกล่อง มันจะเป็นของให้ฟรีหรือเปล่า <laughs> อุ้ยอันนี้หนึ่งสี่หนึ่งสองเดี๋ยวนะ โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ เทพทรูเหรอหนึ่งสี่หนึ่งสองตัวจริงปะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพัน นี่คือคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ my god ตอนนี้เป็นแมรี่ อุ๊ย เป็นที่แต่งงานเดี๋ยวนะ น่าคุ้นๆจัง เหมือนใครสักคนโดนัลด์ทรัมป์เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจ ก็จะมีคำสั่งทับแต่งงานด้วยนะคะ โดยใช้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกคนในการแต่งงานนะ โอเค ประมาณนั้นแหละ อ่ะ เราไปกันต่อ อุ๊ย มีผึ้งน้อยด้วย <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย อ๋อ คนนี้คือท็อปคิวนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะ Blue Skin Deal ไอเทม donate มาใหม่สามารถเช็คได้ที่นี่ อ่ะ คลิกเข้าไป ดาบโอเมก้าเวลสามร้อยหกสิบเก้า มาแลกเป็น อ้าว อันเดียวกันไปได้ <laughs> ไม่ต้องแลกก็ได้เป็นที่เช็คเฉยๆ และตรงนี้นะคะ ก็เป็นชุดเกราะนะคะ นินจาสูตรนั่นเอง อ่าฮะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ultimate เดี๋ยวนะมันเหมือนอันเดียวกันเลยทุกคน ใช่ไหม <laughs> ตรงนี้อาจจะยังทำไม่เสร็จหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะทุกคน นี่ยังไม่มีเนาะ แอดมินก็น่าจะเพิ่มมาในภายหลังนะคะ ไปไปกันต่อ เฮ้นี่บุ๋มคลิกหรือยัง อ่ะ โปรโมชั่น True Item นะคะทุกคน ห้าสิบ point ได้เคียวยมทูตนรก โอ้โห ดาบโอเมก้า ห้าสิบ point เหมือนกัน แล้วก็มีชุดนินจา ห้าสิบ point เฮ้ย เธอ คือแบบราคามันไม่ได้สูงเลยนะคะ ก็เติมได้นะคะทุกคนที่เว็บเติมข้างล่างเนาะ <laughs> ว่าไปกันต่อดีกว่า เราไปตรงไหนกันต่อดีนะ ตรงนี้นะคะมีอะไรอ่ะไปมาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะไปในส่วนของ Protect นั่นเองนะคะ นี่เลย กดคลิกขวาที่ เอ็น พี ซี เพื่อเปิดร้านค้า อ๋อ เป็นร้านค้าขาย Protect อันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช่ไหมโอเค ก็จะตามราคานะคะ ก็ยิ่งแพงยิ่งได้อาณาเขตที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Server Market โอเค เป็นร้านค้าของทางเซิร์ฟเวอร์ อุ้ย เดี๋ยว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 บุ๋มได้ของพวกนี้ อุ้ย ที่บุ๋มพูดไปเมื่อกี้หรอ แอดมิน แอดมินให้บุ๋มด้วยทุกคนของ True เมื่อกี้ โอ้ใส่ชุดเกราะแล้วตัวหายไปเลยนะคะ <laughs> กลับมาแล้ว โอเค โอ้โห มันมีดาบสองอย่างอะมีดาบโอเมก้าสามร้ หกสิบเก้า กับ Ultimate Sword นะคะทุกคน โอ้โห my god โคตรโหดกระโดดยิงนะคะ <laughs> แล้วก็ได้เคียวยมทูตมาด้วย โอ้โห ที่บุ๋มพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมน่าจะเป็นไอเทม True เดี๋ยวขอวิ่งกลับไปเนื่องจากเราวิ่งเร็วมากตัวนี้ <laughs> เราวิ่งเร็วจริงๆ นี่ไงว่าแล้วเชียร์ขอบคุณแอดมินมากเลยนะคะไปไปกันต่อดีกว่า ยังไม่สุดเลยบุ๋มเนี่ย <laughs> ไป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  ตรงนี้อ่ะกดเข้ามานะคะ ก็จะมีในส่วนของขายใช่ไหม sell item ซึ่งเราไม่มีอะไรให้ sell ได้เลย sell ขาย buy ซื้อนะคะ คลิกขวาเพื่อเปิดร้านค้าสามารถซื้อไอเทมต่างๆได้นี้เอาไอเทมมาขายใช่ไหมอ๋อ ถ้าเราเอาแบบว่ามีอุปกถ้าเรามีของพวกนี้ก็เอามาขายได้นะคะอุ้ยราคามันก็ได้อยู่นะสองร้อยสี่ร้อยอ๋อสี่ร้อยอุ้ยปลาเนี่ยสิบหกตัวสี่ร้อยอุ้ยได้อยู่นะเธอ อันนี้คือซื้อใช่ไหมอือหือ มันก็เหมือนกันเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มีซื้อ protect ที่เราดูไปเมื่อกี้อ่ะฮะ ประมาณนี้นะคะไปะวิ่งกันไปต่ออุ้ยตัวนี้คืออะไร quest พื้นที่ทำ quest ต่างๆมา พร้อมแล้ว ตรงนี้คือทาดาอ่า miner quest โอ้ farm quest hunter quest อ๋อ มันจะบอกระดับนะคะ ว่าอะไรคือง่ายสุด miner จะง่ายสุดแล้วแหละ ไป รอแป๊บหนึ่งนะคะทาดา มากันที่ miner quest นะคะทุกคน ไหนดูซิ อ๋อ เป็นแร่ miner please ส่วนประกอบของนัก quest เหมืองอ่ะฮะ แล้วข้างหลังเอาอันนี้ อ๋อ ใช้ diamond นะคะ มาแลกเป็นสิ่งนี้ อ๋อ แล้วก็มาแลกอันนี้ได้นะคะ โอเค แล้วก็ส่วนนี้นะคะ Flash Minus คืออะไร ก็โอ้ใช้อันนี้นะคะ ที่เราไปแลกมาเมื่อกี้ มาแลกเป็นขวาน ไม่ใช่ มาแลกเป็นที่ขุดเพชรนะคะ โคตรโหดได้ โอ้หรือว่าจะแลกเป็นหัวใช่ไหม <laughs> ใช่หัวหรือเปล่า น่าจะใช่หัวนะ โอเค เป็นของสุดโหดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ คือ quest อะไรทาดา โอ้ มาแลกเป็นของที่โหดขึ้นได้นะคะ โอ้ my god เธอ อุ้ยเป็น god ใช่ไหมเมื่อกี้ เป็น god pickaxe นะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยของของเขา แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็แลกได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห เป็น quest นักขุดเหมืองที่แท้ true อุ้ยตรงนี้นะคะ shopkeeper ไม่มีอะไร <laughs> ยืนเท่ๆอ่ะฮะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง อ่ะบุ๋มมาตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น quest hunter นะคะ เราทับ quest ได้นะคะ เราก็คือทับ Q U E E S T ทับ quest ปั๊บ นี่ก็จะขึ้นมาเป็น quest นักฆ่า quest ปลูกผัก แล้วก็ quest สายขุดแร่เดี๋ยวบุ๋มไป quest นักฆ่า นี่คือ quest นักฆ่า โอ้ ใช้เป็นพวกอันนี้นะคะ เนื้อซอมบี้มาแลกเป็นสิ่งนี้ hunter อ๋อใช่ เป็น quest hunter ที่บุ๋มบอกไง มันจะมีสามระดับที่บุ๋มว่า นี่ป้าสีแดงๆนี่ป้า ต้องวิ่งไปลองดูนะคะ ถึงจะรู้นี่ไง ทาดานักฆ่าใช่ hunter แน่นอนนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ โอ้โห มีไอ้นี่ด้วย hydra hydra เกาะหัว อันนี้คือเอาไว้ใส่เหรอเธอ oh my god แล้วก็นี่เป็นชุดเกราะนะคะ อ่าฮะ น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของ quest ปลูกผักนะคะทุกคน นี่เลย เอาโอ้เดี๋ยวนะ มาแลกส่วนประกอบของ quest ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาไปแลกของแล้วอยู่ฝั่งนี้นะคะ สีเหลือง โอเค จำจากสีก็น่าจะรู้แล้ว <laughs> อุ้ย ชุดฟาร์มสูตรเหรอ แล้วก็มีหัว ก็มีหัวอะไรไม่รู้ pumpkin <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ขวานแอ็กซ่า ชื่อขวาน <laughs> อันนี้เป็นขวานของฟาร์มนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้อุ้ยมีอัปเกรดด้วยค่ะทุกคน เปลี่ยนสีให้มันเท่ขึ้น โอเค แล้วก็จะมีความสามารถที่เยอะขึ้นด้วย อ่าฮะ ก็จะมีประมาณนี้ใช่หรือไม่ น่าจะใช่แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเรากลับไปที่ spawn กันนะคะทุกคน โอเค กลับมากันที่หน้า spawn กันแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีอะไร อุ๊ย <laughs> อันนี้คือทับ rank ใช่ไหมกดเข้าไปดูได้ไหมอ่ะ นี่ไง ก็จะมี rank super วี ไอ พี ยัง god อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วก็ วี ไอ พี ธรรมดา เทพทรูนะคะ แล้วก็ supreme rank ใหญ่สุดคือ supreme แน่นอนนะคะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ เอ ที เอ็ม แล้วฝากเงิน โอเค บุ๋มมีตังห้าพัน บุ๋มฝากเงินได้ ก็ฝากไปสัก หนึ่งพันบาท อืม เวลาถอนก็มาถอนเหมือนเดิมนะคะ อืม ก็ไม่ได้ยากใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะ ทุกคนว่าทำอะไรบ้างถึงจะโดนแบนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ควรทำเนาะแต่หากแอดมินเขาห้ามไว้นะคะ <laughs> ก็เป็นการห้ามด้วยนะ ตอนนี้ก็มีคุกใช่ไหมเหมือนคุกเลย โอ้ <laughs> ใครสักคนเนี่ยพี่เวฟปะเนี่ย <laughs> เหมือนวันนี้บุ๋มจะมาพร้อมกับพี่เวฟด้วยนะคะ คือวันนี้พี่เวฟก็มาโปรโมทเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่เลยพี่เวฟ <laughs> พี่เวฟตัวจริงด้วย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ repair นะคะ โอ้ ซ่อมทั้งตัว สี่ร้อย บาทต่อครั้งแบบปกติ แล้วก็ซ่อมไอเทมแบบพิเศษอ่ะฮะ เดี๋ยวบุ๋มจะซ่อมทั้งตัวไม่มีอะไรให้ซ่อมเลยทุกคน อืม ไม่ได้เสียตังค์นะเนี่ย อุ๊ย อี เอ็กซ์ พี อุ๊ย ให้ได้ฟรีด้วย อ๋อ ให้ฟรีครั้งหนึ่ง เอ่อ รออีกสิบนาทีป่ะ สิบวิสิ <laughs> แล้วก็เอามา enchant ต่อได้ ซึ่งเราก็ไม่มีอะไรให้ enchant เลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อก่อนนะคะทุกคน เอ่อ ตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Discord นะคะ ก็คลิกเข้าไปก็จะมีลิงก์ Discord ขึ้น แล้วก็นี้ก็เป็นฟรีอะไรเนี่ย ฟรีซัพพล อันนี้เป็นของฟรี อ๋อ ฟรีทุกเมื่อ ทับฟรีก็ได้นะคะ นี่ก็จะมีของฟรีขึ้นมาให้ เดี๋ยวบุ๋มเอาหมวกกับ กางเกง แล้วก็อันนี้มา enchant ดีกว่า <laughs> เห็นที่ enchant แล้ว นี่ โอ้โห อ่ะ หมดละ อุ้ยมีใหม่อยู่นะนี่ไง โอเค ตัวนี้เวลเรากำลังหมดแล้วทุกคน แต่เรายังไม่ได้ enchant อันนี้เลย ทาราอ่ะได้อยู่ได้อยู่ โอเค รองเท้าก็ใส่ไปค่ะทุกคนเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแฟนเพจนั่นเองนะคะ ก็จะมีลิงก์ขึ้นให้ ถ้าหากใครมีปัญหาอะไรก็สามารถไปอบอกแอดมินได้นะคะอุ้ยตัวนี้เป็น YouTube ยอด sub ต้องถึง หนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยอดวิวถึง หกร้อย up โปรโมทเซิร์ฟเราจะได้รับไอเทมฟรีอู้มีกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังทำช่องอยู่นะคะ แล้วก็เล่นเซิร์ฟนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ราคาเป็น Starter Quest โซน Quest เริ่มต้นใช่ไหมทาดา อุ๊ย เอาเนื้อหมูมาแลกเป็นดาบได้ เฮ้ย นี่มันก็ดีอยู่นะเธอ โอ้โห ใบไม้ก็แลกได้ ดินก็แลกได้ ล่าสุด อุ๊ย ดินเหรอ แต่ถ้าฟรีไม่น่าจะมีดินนะ น่าจะมีแค่หญ้านะคะ <laughs> แล้วก็นี่ล่ะคะ อ๋อ diamond มาแลกเป็นชุดเกราะได้ โอ้โห ข้างในล่ะคะ มีอีกไหม คงไม่มีนะ <laughs> บุ๋มจะวิ่งดูให้ทั่ว โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะ ตรงนี้เป็นส่วนของเซ็กอ่ะ มาเลือกกันดีกว่า มีเพศนะคะ เป็นเพศ อ่ะ เลือกไป เพศหญิงค่ะ โอ้ มีตั้งเยอะนะเนี่ย โอ้โห มีทอม มีเลสด้วย เดี๋ยวเราเลือกเป็นฉายาต่อ อันนี้ อุ้ย มีแฟนแล้ว <laughs> เอาเป็นฉายาโสดนะคะ ก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้ว Swiftie Craftmer เป็นผู้หญิงโสด โอเค ไปกันต่อค่ะทุกคน อุ้ย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ System แก๊งนะคะ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับแก๊งนั่นเอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ในการเปิดแก๊งเนาะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ไปกันต่อเซฝั่งนี้ล่ะคะ มีอะไร Hello it's me ตรงนี้เป็นฟาร์มปะเนี่ย <laughs> เราสามารถ อันนี้ได้ไหมอ่าไม่ได้ โอเค แสดงว่าเขาทำตกแต่งไว้นะคะ อันนี้บุ๋มไม่แน่ใจว่าบุ๋มไปครบหรือยังสำหรับหน้า spawn ตรงนี้ พาทุกคนทับ warp นะคะ เพื่อดูว่าเรายังไม่ไปตรงไหน เราจะไปกันที่ เอ่อ warp บอสก่อนแล้วกัน อือหือ มา มาลองไอเทมของเรากันดีกว่านะคะ โอ้โห เลือดของบอส สองพัน damage ของบอส หนึ่งร้อย หน่วย มา ไปดูซิ บอสนี่เหรอ Wither นี่เหรอ กลัวที่ไหนอะโอ้โห โอ้โห oh my god นี่ขนาดบุ๋มมีของโหด สู้บอสไม่ได้ บอสเขาโหดจัดนะคะทุกคน นะไหนดูซิไปกันต่อ <laughs> ยังเหลือฟาร์มสัตว์มาแล้ว ไหนเอ่ยฟาร์มสัตว์ โอ้นี่ไง เป็นอะไรที่ easy นะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ของแรงก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยหมูเต็มเลย ขอฆ่าหน่อยนะลูก ขอฆ่าหน่อยนะ ขอฆ่าหน่อยนะ ทำ quest อยู่ ปั๊บ แล้วก็สามารถมาฆ่าหมูตรงนี้แล้วก็ไปแลกดาบตรงนั้นได้นะคะ ที่บุ๋มก็เป็น quest เริ่มต้นอะเห็นไหมมันง่ายๆเองอะเธอ อุ้ย ดีนะเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวบุ๋มได้อะไรมาเยอะเลย ปั๊บปั๊บสุดยอดนะคะ ตอนนี้บุ๋มก็ได้เยอะแล้วนะ <laughs> แต่ยังยังแลกไม่ได้ โอเคนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้สำหรับหน้าของฟาร์มสัตว์เนี่ยบุ๋มพาทุกคนไปต่อกันดีกว่า ในส่วนของวับ donate มาหรือยัง เออเอามาแล้วนี่นะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาตั้งแต่ตอนแรกเลย โซน quest ก็ไปมาแล้วนรกยังไม่ไป ไปดูนรกสิ อ๋อ นี่มันคือ นรกจริงๆนะคะ มา ที่มานี่ไม่ใช่เลยนะ บุ๋มจะมา เอ่ม <laughs> มาเดินเล่นในนรก โอ้โห ไปกันต่อดีกว่ายังไม่หมดซะหน่อย เดี๋ยวเราไปที่โซนสร้างบ้านแล้วกันนะคะ กฎของเซิร์ฟอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าเนาะ ก็เพราะว่ามันไม่ดีละไม่ต้องสร้างหรอก <laughs> สร้างมาแบบปกติก็ได้เธอไม่ต้องทำลอยฟ้า ตัดไม้เพื่อเป็นพื้นที่ของเราแล้วก็ set home ไว้ set home รู้สึกว่าวันนี้บุ๋มพูดเร็วเกินไปนะคะ ทุกคนก็ขออภัยกันด้วยนะคะ <laughs> ลนไงปะกลับไปกันที่หน้าล็อบบี้กันดีกว่านะคะ L O B B Y ปั๊บ ทาดากลับมากันที่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปกันที่ The Pit กันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลานประลองสุดมันนั่นเองนี่เลย ลงมาแล้ว ก็จะได้ธนูฟรีมา ยิงไปเอาไม่โดน อ้าว โอ้โห เขายิงเรา โอ้มีใครมีใครมาตีหลัง โอ้ my god <laughs> ตายอ่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าทุกคนสามารถมา พี วี พี กันได้นะคะ สนุกสนุกปุ๊บปุ๊บอื้อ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  โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหใจเย็นๆ Swiftie Craftmer โดนรุมอ้า ตาย <laughs> บุ่มตายแล้วพี่หนึ่งร้อย ปุ๊บ เออเอออย่าพึ่งสิอืมนายนี่นายนี่อืมเอาไง เอาไง บุ๋มจะตายก่อน แน่ๆ นั่น <laughs> บุ๋มเป็นคนที่แบบ อืม พี วี พี ไม่เก่งเลย โอเค โดนไปหนึ่งดอก มา แน่ หลบได้ แน่ เออ ใครมาตีหลังอ้า ทำไมชอบมาตีข้างหลัง ตีเขา เอ้า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> อุ้ย อันนี้คือไอเทม อ๋อ คอร์สหนึ่งร้อยอ๋อ ต้องใช้โกใช่ปะ บุ๋มมีแค่ยี่สิบห้าเองไม่ไม่ถึง <laughs> มีไม่ถึง โอ้ my god อ่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปกันที่หน้าล็อบบี้กันอีกรอบเพื่อไปดูมินิเกมอื่นกันต่อนะคะ เช่น Skyblock Skyblock ยังไม่เปิด โอเค ไปคิด พี วี พี น่าจะยังไม่เปิด แล้วก็ Skywall ยังไม่เปิด Duel ก็ยังไม่เปิดใช่ไหม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับในส่วนของ เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะในบุ๋มไปโลกสร้างบ้านอีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> รู้สึกว่ามันค้างคาถ้าหากเราไม่ได้สร้างบ้านจริงๆ มา ฉันไม่ยอมหรอกนะ เดี๋ยวทับฟรีก่อน อย่างนั้นบุ๋มได้ต้องได้บ้านหลังเล็กๆนะคะทุกคน มาทุกคนทับ fly สิ <laughs> บุ๋มนี่นะ บินได้แต่ไม่ทับ fly อ่ะ ก็มาทำกันเลย ว้า วันนี้จะเป็นบ้านอะไรกันเนาะบุ๋มเนี่ย <laughs> ทุกคนคิดว่าบ้านอะไร บุ๋มคิดว่าน่าจะเป็นบ้านอะไรมั่วๆของบุ๋มนี่แหละ แล้วก็จะสล่อให้น้องขึ้นมาตรงนี้ด้วย เอามาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอไม่ใช่ครึ่งสิ เอาแค่นี้ก็พอ โอเค ก็ปิดมาเลยอะฮะ โอ้ มั่วจริงๆแฮะ ลองวางสแลบเพิ่มเข้าไปนะคะ อาจจะดูแบบ <gasps> ดูดีมีระดับขึ้นนิดนึง นิดนึงก็เอา โอ้ my god บุ๋มไม่มี อุ้ยเดี๋ยวนะทับฟรีละ <laughs> ลืมลืมว่ามีอันนี้อยู่ เออ เหมือนบุ๋มมาสร้างบ้านกับเวลาก็ไม่รู้ ที่จริงก็ไม่นะ บุ๋มแค่แบบ ลนๆผิดปกติเท่านั้นเอง จริงๆทุกคน ไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่แน่ อืม ดูน่ารักขึ้นนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ตรงนี้มาด้วย อ่าฮะ ก็จะได้บ้านแบบฉบับมั่วๆของเรามา ก็จะวางแบบนี้ อ่าฮะ ปึ๊บ ตอนนี้จะเป็นแบบมาห้องนอนนะอะไรอย่างนี้ แล้วที่เหลือเราก็จะ ใส่เป็นกระจกเก๋ๆนะคะ ข้างบนก็ปิดมาด้วย อือฮึ แล้วก็ทับฟรีเพื่อรับกระจกมานะคะ แล้วก็เอากระจกเนี่ยมาทำสิ่งนี้ ปึ๊บ อืม แล้วก็มาทำเป็นกระจกแผ่น ปั๊บ easy นะคะ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ปิดก็ได้ ก็แบบอุ๊ยใจ ปึ๊บ อือฮึ ก็ตรงนี้ อืม ข้างบนตรงนี้บุ๋มไม่ปิดหรอ บุ๋มว่าเราวางมาสุดก็ได้นะ อ่ะฮะ จะได้แบบ อืม ดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้ นี่ จะได้แบบวางอะไรได้ง่ายๆ ต่อไปเดี๋ยวขอทับฟรีเพื่อเอาท็อตมาบ้างดีกว่า วันนี้บุ๋มก็ไม่ได้หาของเลยนะคะ <laughs> คือแบบมาเซิร์ฟนี้ก็คือ มีของให้ฟรีด้วย อ่าฮะ แล้วก็จะมี ทับฟรีอีกรอบเพื่อเอาอันนี้มานะคะ <laughs> เราต้องขุดพื้นนะ พื้นนี่ไม่ใช่เลย เป็นบ้านมินิมอลของ Swiftie Craftmer ที่ทำมั่วอีกแล้วนะคะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ปิดมา โอ้โห เสร็จแล้วนะคะ เป็นบ้านมั่วๆของบุ๋มนี่แหละ ซึ่งตรงนี้บุ๋มขอวางบล็อกหน่อยนะคะ ก็วางกล่องไปเพื่อเก็บของ ของเรา ปึ๊บ แล้วก็ไปเอากล่องตรงนั้นมาด้วยนะคะ นี่เลย อือฮึ จะได้เก็บทั้งหมดเข้าไป นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มทับ shop ได้นี่นะ ขออนุญาตทับ shop เพื่อ หาสิ่งนั้นนะคะ ขนแกะ นี่ไงขนแกะ โอเค เราจะได้มีเตียงแล้วนะคะ อืม ก็วางเตียง อุ้ยสองเตียงดีกว่า เตียงเดียวมันดูแบบเล็กๆอ่ะ อือฮึเรียบร้อย ตรงนี้ก็ควรจะมีประตูนะคะที่จริง อุ๊ยพี่ <laughs> ประตูก็เหลืออยู่ไหมล่ะบางที ปั๊บ นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับบ้านของบุ๋มนะคะอุ้ยทุกคนบุ๋มลืมไปอีกที่นึงค่ะ บุ๋มว่าแล้วลืมที่ไหน <laughs> เดี๋ยวนะ เรากด warp เพื่อไปสิ่งนี้ก่อน dungeon oh my god ลืมรีวิว dungeon ได้ยังไงเนี่ย อ่ะแอนดริวสวัสดีแอนดริว เราคลิกนายได้อะไรหรอ อุ้ยอะไรอ่ะ แอนดริวบอกว่า อ๋อแอนดริวให้ของใช่ไหมเป็นของเริ่มต้นเรียบร้อย อ่ะ มาสิ dungeon โอ้นี่เหรอ เลเวลหนึ่งเจ้าบึ้ม อ่ะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือเวลหนึ่งเป็นหมู เวลสองเป็นพวกนี้ โอ้โห เป็นซอมบี้ villager นะคะ oh my god บุ๋มก็จะเก็บพวกอันนี้ไปแลกของได้ใช่ไหมใช่ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย น่าจะเป็น quest hunter นะคะ ไปแลกได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ oh my god คือแบบมันเยอะมาก โอ้ มาเสมาเสกลัวที่ไหน ฮะ ก็ไม่นะ ไม่ได้กลัวเลย โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะจัดๆนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรา <laughs> ไปต่อดีกว่าอยากรู้ อันนี้หมาป่า โอเค อันนี้มี quest มาเป็นแบบว่าหมาป่า โอ้โห ตอนนี้บุ๋มกำลังโดนรุมอย่างหนักนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีชุดกับเสื้อเกราะนี่คือ ตายไปนานแล้ว โอ้โห ไปไปต่อ โอ้โห นี่ซอมบี้ ไอ้เวลไหน โอ้ ตาย oh my god หายอมไหมไม่ยอม <laughs> เมื่อกี้สงสัยมากใครฆ่าเรา อุ้ยอุ้ยตุ๊ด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 อันนี้น่าจะเป็นเลือดเยอะๆ แล้วก็แบบว่าน้องตีแรงด้วยนะคะ พวกนี้ oh my god เออเออเวลสูงไงพวกเนี้ย อืม เวลสิบใช่ไหม เวลสิบเหรอ โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้เนาะก็จะมีทั้ง Survival แล้วก็มินิเกมต่างๆให้เล่นนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ บ๊ายบาย เย่เย่